พามาดูวิธีการทำกับดักครับ ดักปลานะเป็นภูมิปัญญาโดยใช้ ขวดพลาสติกแบบนี้ครับ ขวดน้ำอัดลม นะเอามาตัด วิธีการก็ใช้มีดตัดครับ แยกจากกันแบบนี้แหละ เฮ็ดง่ายๆครับ อุปกรณ์ก็ หาขวด นะขวดน้ำพลาสติกก็ได้ครับหรือว่าขวดน้ำอัดลมแบบนี้แหละ นะแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์นะหรือว่ามีดของมีคมครับ เอามาตัด เวลาตัดตัดออกแยกแบบนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ครับเห็นไหม นี่
พอแล้วบ่ต้องเข้าไปลึกนี่ลึกที่ที่นี่
เป็นแบบนี้ครับ ที่เห็นตัวนี้เป็น เป็นอาหารปลานะครับก็ผสมลำ แล้วก็ขนมปังครับสีเขียวๆเนี่ยเอามาผสมกัน นะ ผสมน้ำนิดนึง
ลวดจะได้
อันนี้ก็จะ จุดไฟครับก่อก่อไฟ
เพื่อเจาะรู
เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะนี่ครับติดไฟก่อน ถ้าผู้ใดมีหัวแรงก็จี้ได้เลยเนาะ
จี้ได้เลย
จี้ได้เลยครับ อันนี้เอาแบบ บ้านๆนะหาได้ ใช้ลวดครับ หลักการคือเอาลวดมาเผาไฟแล้วก็เอามาเจาะ จี้ครับ โอ้หากินง่ายเนาะเจ้าไหม เอาเจาะเห็นยังเอาจุดประสงค์
เจาะเพื่อให้อากาศมันออก
ถ้าเอาบ่เจาะเด้อ
ถ้าเราไม่เจาะอากาศมันไม่เข้ามันก็
ลอยน้ำ นี่ครับจุดประสงค์ของการเจาะก็คือ ให้น้ำมันเข้าครับ เพราะว่าอากาศด้านในมัน พอเสร็จแล้วก็เอาลวดมาขัดนี่ ผมให้ดูไกลๆครับ เจาะเสร็จแล้วเอามาใส่มันเห็นไหม อันนี้เอาไว้ ล็อกครับเป็นตัวล็อก ว่าให้นี่มันหลุด ทำง่ายๆครับ ลนไฟครับ ป๊าบป๊าบ ใส่มือปั๊บ <laughs> นี่ครับวิธีการครับเจาะทะลุครับ ก็ล็อกไว้นะใช้ลวด ก็ทำเหมือนเดิมครับ เจาะเหมือนเดิม ทำเสร็จแล้ว
เออ นี่ไง
เอามาประกอบครับ รูปร่าง เป็นแบบนี้หลักการก็
พูดได้
ปลานะครับมันก็จะ เข้าไปตรงนี้ครับ แต่เราต้องมีอาหารนะครับอาหารเอามาล่อด้านใน พอมันเข้าไปครับมันปากตรงเนี้ยมันจะเป็นกลวยครับ เข้าได้แต่ออกไม่ได้อ่าไอ้ที่เจาะรู เจาะรูตรงนี้ก็เพื่อให้น้ำมันเข้าเนาะแต่ถ้าเราไม่เจาะเอาไปใส่อย่างนี้เลยมัน มันจะมีอากาศด้านในครับมันใส่ไม่ได้ส่วนตัวลวดที่เจาะยึดตรงนี้เอาไว้ เวลาเอาปลาออกครับ ก็เอาลวนนี่ออกกระเทปลาออก เอาไปใส่ไม้ก็เอามาประกอบขึ้นครับ อ่าเดี๋ยว ดูวิธีการใส่นะครับ อ่ะมาดูวิธีการผสมเหยื่อ
ลำอ่อน
ลำอ่อนกับ
กับไผ่เขียว
ฮะ
ไผ่เขียว
เอานิโคสหน้าให้เขานะบ่ ขนมปังนะครับ ขนมปังสีเขียวๆผสมกับลำอ่อน ผสมครับก็เอาน้ำ เอาแบบ แบบไหนใส่หลายบ่น้ำ
บ่บ่ใส่พอเต็มเหนียวเหนียว
พอเหนียวเหนียวพอปั่นได้เนาะ
อืม
นี่ครับง่ายๆอู้หอมเลยล่ะ หอมคือกล้วยหอมไหม อ่ะปั่นเป็นก้อนๆแบบนี้เดี๋ยวเอามาใส่ในนี่ครับใส่ในกล้วย เรียบร้อย ครับมาดูวิธีการดัก ดักปลาครับ โอ้ดูนะครับนี่ ใช้ไม้นะครับไม้ไผ่ครับ เอามาเสียบแบบนี้แหละ ถ้าน้ำลึกก็ไม้ ไม้ก็ใช้ไม้ยาว เสียบไปก็พ่อให้ขวดมันพ่นน้ำครับพ่นน้ำจะ กะเอาเนาะ กะเอา ประมาณสองสามนิ้วครับ นี่ปลาเริ่มติดแล้วครับ ใส่เมื่อกี้เอง นี่ครับดักปลาซิวครับอุปกรณ์ โอ้ยดูครับภูมิปัญญาโอ้ โอ้ย ไอ้ยะ สุดยอดมนุษย์ อ่ะ โอ้ยครับของแท้เลยเนี่ย นี่ครับ
ก้อยกินก้อยกินเนาะ
เอา ส่งต่อครับ หากินง่ายเนาะเจ้า
ไม่บ่มีนี่นะเฮ็ดไว้เบิดเลย
ดูนี่ครับปลาที่ดักเมื่อกี้ครับ โอ้นี่ครับ ใส่แป๊บเดียวไหม โอ้สุดยอดเลยเอาไปก้อยไปก้อย นี่พามาดูวิธีการดักปลาครับ
ใส่ตันให้ก่อนไปเรื่อย
โอ้ยนี่ครับดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ ทำจากขวด น้ำอัดลม อันนี้ดักปลาซิวนะครับ นี่วิธีการก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆกัน ใส่หัวอาหารครับปั้นเป็นก้อนข้างในครับยัดเข้าไป นะเอาไว้รอปลา ครับดักก็ ใช้ขวดครับ ที่ทำเมื่อกี้กับไม้หาไม้ครับไม้ไผ่แบบนี้แหละครับ หรือไม้อะไรก็ได้ที่เป็นแท่งแบบนี้ ใช้หนังยางรัด นี่ครับเสียบเข้าไป โอ้คือเลยล่ะ นี่ วิธีการใส่บ่ยากครับปักแบบนี้แหละ แล้วก็ลูดเอาเนาะตามน้ำลึก ใช่หนังหนังยางรัดครับ ก็เหลือ เหลือพ่นน้ำมาประมาณ สองสาม นิ้วครับ ให้อากาศมันอยู่ด้านในนะป้องกันปลาตาย เสียบไปแป๊บเดียวเห็นไหมปลามันนี่เหรอเริ่มเข่าแล้วนี่
แมงกิซอดบ่
นี่ลองเบิ้งนี่ ลองเอาไปดูนะครับเป็นภูมิปัญญาเนาะ
เห็นอยู่
วิธีการหากินแบบง่ายๆครับ
ของผู้ใดแน่อยู่ในตู้เย็น
โอ้แป๊บเดียวครับเนี่ย ดูไหมปลามันอยู่ข้างใต้ครับผมอยากให้เห็นครับ แต่มันไกลโพดหน่อย
หมดแล้ว
นะ วิธีการเก็บกู้
โลยังไม่ถึงเลย
โอ้ดูครับ นี่ ว้าว